เพื่อไทยโดนตีเมืองหลวงเสียแล้ว อีสานโพลรางวัลแห่งปีของคนอีสานปี สองห้าห้าหก พิธานักการเมืองแห่งปีนำห่างอุ๊งอิ๊งเศรษฐาด้านชูวิทย์ยังอันดับหนึ่งนักเคลื่อนไหวเพื่อสังคมแห่งปีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก อีสานโพลศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสานคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเผยสำรวจเรื่องรางวัลแห่งปีของคนอีสานปี สองห้าหกหก การสำรวจนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนอีสานเกี่ยวกับบุคคล องค์กร และผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปีในสาขาต่างๆ สิบสอง รางวัล โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กรกฎาคม และระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า จากกลุ่มตัวอย่างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย ในเขตพื้นที่ภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด การสำรวจนี้จะให้ชาวอีสานเสนอชื่อบุคคลหรือองค์กร หรือผลงานที่สมควรได้รับรางวัลแห่งปีในสาขาต่างๆ สิบสอง รางวัล วงเล็บ แบบปลายเปิดไม่มีตัวเลือกให้ ซึ่งจากการประมวลผลพบว่า คะแนนสูงสุด สาม อันดับแรกคือ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร เศรษฐา ทวีสิน